คนเราอ่ะ ไม่ใช่ใครหรอกผมนี่แหละ ได้หน้าแล้วก็ลืมของ ที่ผมเดินอยู่ตรงจุดนี้ก็คือถนนลำปำเข้าตัวเมืองพัทลุง ผมกำลังเดินไปที่สถานีรถไฟเนื่องจากว่าผมลืมขากล้องไว้ในใต้ที่นั่งบนรถไฟที่วิ่งไปประดังเบซาทักษิณ37 จุดพิเศษ ซึ่งผมก็ได้โทรแจ้งความบกพร่องของตัวผมเองให้กับ Corporator นะครับ Corporator ซึ่งรับเรื่องไปละที่ส่วนกลาง ก็จะประสานงานให้ แต่ผมก็แน่นอนน่ะไม่ได้ดั่งใจหรือว่ามันอาจจะช้าไปผมก็เลยโทรไปที่ปลายทางที่ประดังเบซาแต่ไม่มีคนรับสาย ก็เลยโทรมาที่สถานีรถไฟพัทลุงซึ่งก็โชคดีมาก แต่ก็ยัง 50-50 อยู่ว่าพอดีว่ามีขาตั้งกล้องที่สถานีรถไฟซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นขาตั้งกล้องตัวเดียวกับผมหรือเปล่าแต่น่าจะใช่อ่ะผมก็เลยนึกย้อนไปว่ามันดีนะวันที่เราเดินทางอ่ะเราก็ friendly ตลอด เราก็ทำความรู้จักสวัสดีทักทายเจ้าหน้าที่บนรถทั้งชายและหญิงนะครับ ก็หวังใจว่าน่าจะใช่ของที่เราบกพร่อง เพราะฉะนั้นเพื่อนเกลื่อนเวลาไปไหนมาไหนอะนะผมไม่ได้สอนนะ ผมแค่บอกตรวจให้เรียบร้อยว่ะเวลาเปลี่ยน location อะเอาอะไรไปเอาอะไรมาเนี่ยโหถ้าไม่ได้ผูกติดกับตัวเองเนี่ยดูดิขนาดว่ามีกระเป๋าแล้วนะ แล้วก็ออกแบบมาเลยว่าชุดเนี้ย5 วันเนี่ยเราใส่ชุดเดียว ซึ่งผมก็มีเสื้อชั้นในเสื้อกล้าม1ตัว แล้วก็กางเกงขาสั้นที่เป็นเกงบอลอีก1ตัว ถ้าเราถึงเป้าหมายใช่ปะเราก็ถอดชุดนอกออกแล้วอาจจะซักหรือผึ่งแดด มันจะได้ใส่ชุดชั้นในได้ เนี่ยขนาดว่าไม่เอาอะไรมา ก็ยังพลาดจนได้ ก็ไม่อยากใช้คำว่าขอนะ ขอบคุณนี่ว่าสำหรับใครก็ตามที่เฉลียวใจแล้วก็เอาของทิ้งไว้ เนื่องจากว่ารถน่าจะจอดประมาณ5 นาที แล้วก็คนคนนั้นก็วิ่งขึ้นไปบนรถอ่ะ ก็คือเจ้าหน้าที่บนรถซึ่งเป็นคนที่ดูแลประจำตู้อ่ะ น่าจะไป นี่ผมเดาอยู่นะ น่าจะไปเก็บ ซึ่งผมก็มองว่าโหมันจะใช่เหรออะไรเงี้ย เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันเนาะว่าใช่ไม่ใช่ก็ลองดู เดี๋ยวเจออีกทีแล้วกันเนาะ เทปอันนี้อาจจะยาวแล้ว